สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เรามาพบกับวิชาการงานอาชีพกันในรูปแบบของการเรียน ออนไลน์นะคะ คุณครูก็จะมาแนะนำวิธีการเรียนออนไลน์ของวิชาการงานอาชีพของเรานะคะ โดย นะคะวันนี้คุณครูได้ส่งลิงก์ การเรียนนะคะลิงก์บทเรียนของเรื่องแรกที่เราจะเรียนกันนะคะ ซึ่งในคลิปวิดีโอวันเนี้ยที่คุณครูส่งไปอะก็จะยังไม่มีแบบฝึกหัดนะคะ แต่จะ ให้นักเรียนได้ศึกษาข้อมูลในเรื่องของ บทเรียนบทแรกของวิชาการงานก่อนนะคะ ก็ในขณะที่นักเรียนกำลังเรียนอยู่นั้น ให้นักเรียนถ่ายรูป ตอนที่นักเรียนกำลังดูคลิป หรือแคปหน้าจอนะคะที่นักเรียนได้เรียน แล้วก็พิมพ์ชื่อนักเรียนในรูปนะคะ ชื่อชั้นเลขที่เป็นภาษาเป็นชื่อจริงนะคะ ชื่อชั้นเลขที่แล้วก็ห้องปออะไรนะคะ ส่งมาในไลน์กลุ่มห้องเรียนของนักเรียนนะคะ เดี๋ยวคุณครูประจำชั้นของนักเรียนจะส่งต่อคลิปส่งต่อรูป มาให้คุณครูเองนะคะ ก็ขอให้นักเรียนตั้งใจเรียนนะคะ แล้วก็ ขอให้นักเรียนสุขภาพแข็งแรง ปลอดภัยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับไปพบกันที่โรงเรียน เมื่อเหตุการณ์สงบลงแล้วนะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ